สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Widsuta Chaportham นะคะ รหัสประจำตัวนักศึกษา 630210370 ค่ะ สำหรับ การสะท้อนคิดกิจกรรมจิตอาสาทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ ก็ทำให้ดิฉันได้รับข้อคิดดีๆ แล้วก็ได้รับรู้ถึงประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ เรามาดูที่กิจกรรมแรกเลยนะคะ กิจกรรมแรกของดิฉันได้ไปเก็บขยะค่ะที่ อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำของจังหวัดพะเยานั่นเองค่ะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำนั้นนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สำหรับ ใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของชุมชนของดิฉันเองค่ะ ก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็มาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงรู้สึกว่าการที่เราได้มาทำกิจกรรมจิตอาสา ที่เป็น ที่สำคัญนะคะของหมู่บ้านของชุมชนของเรานะคะ ก็ทำให้ชุมชนของเรา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็ น่าเข้ามาท่องเที่ยวค่ะ ถ้าหากว่า เราปล่อยให้มีขยะ อยู่ตามบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวภายในชุมชนของเรานะคะ ก็จะทำให้คนข้างนอกหรือว่าผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะ เขา อาจจะมองได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อน หรือว่า เหมาะแก่การเข้ามาท่องเที่ยวจริงๆค่ะ ดังนั้นก็ทำให้ดิฉันรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสา แล้วก็มาทำความสะอาดสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชน โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมจิตอาสาครั้งที่2ของดิฉันนะคะ นั่นก็คือการไปทำความสะอาดศาลาที่พักริมทางนั่นเองค่ะ ซึ่ง ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็ได้มีการทำความสะอาดบริเวณม้านั่งค่ะ แล้วก็ทำความสะอาด โดยการเช็ด ด้วยน้ำสะอาดแล้วต่อจากนั้นเราก็จะใช้น้ำยาแอลกอฮอล์นะคะพ่นลงไปตรงบริเวณม้านั่งค่ะ ซึ่งที่พักริมทางนะคะ ก็อยู่บริเวณ ทางเข้าหมู่บ้านของดิฉันค่ะ ดิฉันได้ไปทำความสะอาดทั้งหมด2ที่นะคะ ซึ่งที่พักริมทางก็จะมีผู้คนเข้าออกนะคะ เป็นจำนวนหนึ่งค่ะ อาจจะเป็น ที่พักนะคะสำหรับพี่ไรเดอร์นะคะ หลายๆคนนะคะ จากที่ดิฉันสังเกตเห็นมานะคะ ก็มีพวกพี่ไรเดอร์ foodpanda มี Grab Food ค่ะ หรือว่าจะเป็นผู้โดยสารนะคะ ที่เขามานั่งรอรถประจำทางค่ะ ซึ่งความรู้สึกของดิฉันที่ได้ไปทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการ ลดความเสี่ยงในส่วนของ พื้นที่สาธารณะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มาก หรือว่า เป็นพื้นที่ที่ ไม่ได้มีผู้คนนะคะ ชุกชุมอะไรมาก แต่ก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะ ที่อย่างน้อยก็ได้เพิ่มระดับความมั่นใจให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการได้ค่ะ แล้วก็ได้ลดความเสี่ยงนะคะสำหรับการติดเชื้อไวรัสโควิดค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาครั้งสุดท้ายนะคะ ดิฉันก็ได้เลือกไปทำที่สำนักสงฆ์สันทุ่งเอี้ยงค่ะ ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่ในบริเวณชุมชนของดิฉันนะคะ กิจกรรมที่ฉันไปทำก็คือการกำจัดลูกน้ำยุงลายนั่นเองค่ะ ซึ่งที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ เป็นสำนักสงฆ์เล็กๆค่ะ แต่ก็มักจะมีผู้คนในชุมชนนะคะ เข้าออกอยู่บ่อยครั้งค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงได้คิดทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่มีความอันตรายต่อร่างกาย หรือว่าอาจสำหรับกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้นะคะทำให้ดิฉันได้คำซึ่งก็คือลูกน้ำยุงลายค่ะ ซึ่งทำให้เกิดและทำให้ดิฉันรู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการลดอัตราการเกิดของโรคไข้เลือดออกค่ะ